อ๋อนอนไว้นิ่งๆนะรู้ป่ะนอนไว้นิ่งๆนะ เออนอนไว้ สวยไหม ออนทำอะไรอ่ะลูก
เอาแขนน้องเหยียดออกไปสิ
ดูดิดูดิทำเป็นนิ่งไว้ทำเป็นนิ่งดูดิทำเป็นนิ่ง
เออเออฝากไว้
ดูดิทำเป็นนิ่งทำเป็นนิ่ง
นิ่งไว้นิ่งไว้
นิ่งๆนอนนิ่งๆนอนนิ่งๆไว้
มันต้องขุดลงไปด้วยมัน
ดูมันทรายเข้าตาระวังทรายเข้าตาน้อง แอบอย่ากระโดดข้ามน้องดิ เร็วๆยายมาแล้วกบมันเลยเร็วๆยายมาแล้วกบมัน เร็วๆสิกบมัน
อย่าไปกบหน้านะ
เร็วๆแล้วแล้วเดินหนีไอ้อินเดินวิ่งไป เร็วๆกบสิ เดี๋ยววิ่งหนี
ขามาสิ
อย่าขยับสิ บอกว่าอย่าขยับเอ้ยเอ้ยเร็วๆลุก จบแล้วจบแล้วกู จบกบไม่ได้แล้วกู
เอาใหม่
เอาใหม่เอานอนเออแม่งนอนไปอีก
ไปลงมา
มันฟังเหรอ แม่เราไปคุยกับมันดิมัน
กลับบ้าน กลับบ้านเลย บ้านเลย
มันฟังแม่ไหมแม่ลองดูดิ
กลับบ้านแล้วนะไป เดี๋ยวเดี๋ยวน้องคุยลง ไปบ้านไปบ้าน
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเย็บหนีเย็บหนีเย็บเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้วเออ
ระวังทรายเข้า
ฮะ
เออมันจะเข้า
เอ๊ะน้องหัวน้องไปทางนู้น อ๋อนอนนอนแข็งๆนอน
ไม่แข็งไม่แข็งไปไปทะเลเลยลงทะเลไป เดินลงทะเลไปเลย
อยู่ว่าตกหลุมเนี้ย
ให้เจ๊มันให้เจ๊มันตามไป
เออลงหลุม
ที่ฟังมันดีแล้ว
แอบหนีแอบหนี
เขาเก็บตังค์เลย
อัดแน่นๆเลยลูกแล้วหนีมันไป
เขาไม่โทษทาง ไม่เก็บตังค์
อัดแน่นๆอัดแน่นๆ อัดแน่นๆออน ออน
เก็บตังค์ เมื่อกี้มันลุกขึ้นมาเองเนี่ยเกาะไปเต็มเลยเนี่ยกระน้ำมันมีทรายมีน้ำไง
ออน
แอปหนีแอปหนีแล้วแอปหนี
ไปเลยหนีวิ่งมันไปวิ่งไปไปวิ่งไปทะเลเลย
ไปไงวะ
ได้
โอ้
ที่มันจะฝังไว้
ย
เยอะแยะมันลุกไปเลย อะไรแล้ว มาก ไม่ฝัง
ระวังระวังไอเอ็น
ระวังเหล็กนะระวังเหล็ก
เฮ้ยไม่ใช่เปลือกหอยระวัง